นะครับนี้เป็นบรรยากาศที่เขาคูหานะผมนะครับ อ่าอยู่ที่บริเวณตำบลคูหาใต้นะผมนะครับอำเภอรัตภูมินะครับ จังหวัดสงขลานะครับผมนะครับ อ่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวนะผมนะครับ นี่เป็นมุมกว้างๆนะครับ ที่เราพามาเยี่ยมชมพามาดูกันนะผมนะครับ นี่ก็เป็นทางขึ้นนะเป็นทางขึ้นเขาคูหานะผมนะครับ มีจุดเช็คอินอะไรเรียบร้อยเลยครับผมนะครับ
ฮัลโหล นี่บ้านมา บ้านมาฮัลโหล
อันนี้ผมนี่เป็นเด็กๆที่มีความสุขนะครับพาเด็กมาเล่นนะครับผมเป็นพื้นที่ที่ว่า พื้นที่กว้างครับผมนะครับ เด็กวิ่งเล่นได้ตามสบายนะครับ แต่ก็ต้องมีผู้ปกครองดูแลด้วยนะครับผมนะครับ นี่ผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศตรงนี้เป็น บรรยากาศเป็นบริเวณที่นั่งนะครับ พักผ่อนหย่อนใจนะครับผม อ่ามันจะมีเปลด้วยนะครับผมนะครับ ให้เด็กเล่นนั่งเล่นได้สบายเลยนะครับ นี่ผมนะครับนี่เรามาดูกันนะครับผมนะครับตรงนี้ นี่มันเป็นมันเป็นลานนะครับผมที่ว่านั่งพัก จุดลมพลก็ได้เลยผมครับเป็นจุดที่ว่า นั่งสบายชิลๆตรงนี้นะผมนะครับ ก่อนจะขึ้นเขาคูหานะครับผมนะครับ มีเก้าอี้เรียบร้อยเลยครับผมนะครับ อ่ามีเปลด้วยตรงนี้ร่มรื่นนะครับลมพัดเย็นสบายนะครับ อ่าตรงนี้ก็มีศาลเจ้าที่นะผมครับเป็น เจ้าที่เจ้าทางนะครับของเขาคูหานะผมนะครับ เราก็มากราบไหว้บูชาได้นะผมนะครับ อันนี้เป็นเออความสนุกของเด็กนะครับผมนะครับ เขาว่าเล่นเปลได้เลยผมนะครับ สบายมากตรงนี้นะผมนะ เด็กๆชอบนะครับ สนุกสนานเลยผมนะครับ
ฮัลโหลบ๊า
ใครที่อยู่แถวนี้หรือว่าอยู่ที่ใกล้เคียงนะครับจังหวัดสงขลานะผมนะครับ อ่า ตอนเช้าๆก็มาขึ้นเขาคูหากันได้เลย
ไปไปตรงนี้ อะไรเนี่ย
นี่เป็นความสนของเด็กๆนะครับพี่อะตอมนะครับผมนะครับแล้วก็น้องเอรินนะผมนะครับ ลินจ๋า
อะไร
ทำอะไรคะ
เออรังกดดิ
อันนี้เป็นบริเวณลานนะครับข้างหน้าครับ นี่เป็นทาง ขับรถขึ้นมานะครับ ขึ้นมาสู่บริเวณที่จอดรถด้านบนนะครับผมนะครับ ก่อนที่จะเป็นทางขึ้นเขาคูหาของเรานะผมนะครับ อันนี้ผมนะครับเราไปที่จุดเช็คอินนะครับผมนะครับอันนี้เราตามไปดูกันเลยนะครับผมนะครับ อันนี้ก็ก่อนขึ้นเขาคูหานี่เราก็เป็นจุดเช็คอินเพื่อไว้ถ่ายรูปนะครับผม สวยๆกันเลยนะครับ ว่าเรามาถึงเขาคูหากันแล้วนะผมนะครับ ล้มเลยล้มเลยครับผมนะครับ อันนี้เป็นบริเวณทางเดินขึ้นเขาคูหานะครับ เป็นทางเดินเท้าครับขึ้นไปเลยครับผมบนเขาคูหานะครับ อ่ะพี่ตอมลองเดินขึ้นมาดิเดินขึ้นขึ้นหน่อย
ขึ้นไปข้างบน
อ่าใช่เดินขึ้นไปเลย
ขึ้นไปข้างบนนั้นเหรอ
ใช่ อ่านะครับทางขึ้นเขาคูหาก็แล้วกันนะครับผมนะครับ อ่านี่ผมนะครับ ข้างบนก็มีบริเวณที่ถ่ายรูปสวยๆเยอะเลยนะผมถ้าใครขึ้นไม่ได้ครับ ตอนนี้ผมก็ไม่ได้ขึ้นไปนะครับผมเพราะมีเด็กนะครับ ข้างบนก็ถ้าเป็นเวลานี้ก็ประมาณสักสิบเอ็ดโมงก็ข้างบนเริ่มร้อนนะครับ ร้อนมากที่นี้นะครับผมนะครับ ถ้าเป็นไม่ได้ก็มาช่วงเช้านะครับ